สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะนำวิธีการสร้างบ่อแฟนตาซีนะคะ ถ้าชอบก็ไปดูกันเลย บ่อแฟนตาซีในวันนี้ทำเสร็จแล้วนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ